จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ปัจจุบันยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ กระจายในหลายจังหวัด รัฐบาลจึงยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดให้เข้มข้นมากขึ้น ประกอบกับการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบแก่ประชาชน และผู้ประกอบการผ่านโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการคนละครึ่งโดยกระทรวงการคลัง ล่าสุดดำเนินการมาถึงระยะที่ 3 แล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดี สามารถกระตุ้นการใช้จ่ายและการบริโภคได้ในวงกว้าง ด้วยการที่รัฐช่วยออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง จำกัดไม่เกิน 150 บาทต่อวันตลอดโครงการ 3,000 บาท เริ่มให้สิทธิ์ในระยะแรก 10 ล้านสิทธิ์แก่ผู้ที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขของโครงการทั้งนี้โครงการระยะแรกจากการเปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2563 มียอดการใช้จ่ายรวมถึง 23,023 ล้านบาท โครงการระยะที่ 2 เปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก 5 ล้านสิทธิ์ เมื่อ 16 ธันวาคม 2563 พร้อมเพิ่มวงเงินเป็น 3,500 บาท โดยให้สิทธิผู้ลงทะเบียนระยะแรกได้รับวงเงินอีก 500 บาท เพื่อสมทบกับยอดเงินคงเหลือให้ใช้จ่ายได้จนครบ 3,500 บาท ทำให้มียอดการใช้จ่ายรวมถึง 43,330 ล้านบาท จึงตามมาด้วยโครงการระยะที่ 3 ตั้งเป้าผู้เข้าร่วมโครงการ 23 ล้านสิทธิ์ โดยเปิดลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด รัฐช่วยออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเท่าเดิม จำกัดไม่เกิน 150 บาทต่อวันตลอดโครงการ 3,000 บาท เริ่มใช้จ่ายวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 และโอนเงินใช้จ่ายรอบที่ 2 วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยระยะที่ 3 นี้กระทรวงการคลังได้เพิ่มช่องทางให้สามารถใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ได้ด้วย โดยผ่าน Grab และ Line Man ซึ่งขณะนี้มีผู้ให้บริการแล้วกว่า 54,000 ราย เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ New Normal ในยุคโควิด -19 ด้านประชาชนที่เข้าร่วมโครงการต่างเปิดเผยเป็นเสียงเดียวกันว่าชื่นชอบโครงการนี้เป็นอย่างมาก ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี รวมทั้งส่งเสริมให้ร้านค้ารายย่อยมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วย
ชื่นชอบมากเลยค่ะ ได้แบ่งเบาให้ประชาชนนะแล้วก็และร้านค้าต่างๆนะก็จะได้มีรายได้นะแค่ว่าอยู่ที่ร้านใหญ่ๆละที่เดียวนะร้านเล็กร้านน้อยพวกอาหารตามสั่งได้ขายดีรอบแรกอะรู้สึกว่าทำแล้วมันเห็นผลนะคะ คนก็พูดต่อๆกันไป ก็คนก็ยังต้องการอีกนะคะเนี่ยอยากให้ช่วยหลายๆอย่างเลยนะคะ เรื่องอาหารการกินก็ส่วนหนึ่งค่าน้ำค่าไฟก็อยากให้ลด
คือเรามองว่าตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งเข้ามาค่ะ มันทำให้เราแบบแบ่งเบาภาระเบื้องต้นเราไปได้จริงๆ เพราะว่าเราก็นำไปซื้อของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันประหยัดเงินไปได้เยอะมากๆ เพราะว่าร้านค้าเดี๋ยวนี้ก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกันเกือบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยทำให้เราประหยัดไปได้มากจริงๆค่ะ ก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันช่วยลดภาระของคนซื้อนะคะ แบบช่วยเหลือคนซื้อแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับคนขายด้วยค่ะ
ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์โครงการระยะที่ 3 และกว่า 24 ล้านสิทธิ์ มียอดการใช้จ่ายรวมกว่า 80,000 ล้านบาท ล่าสุดยังคงเหลือสิทธิ์อีกประมาณ 390,000 สิทธิ์ สำหรับผู้ที่สนใจยังสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ www.konlakhrueng.com หรือผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อจะได้ใช้จ่ายอย่างสบายกระเป๋าในช่วงปลายปีนี้ กัญญาณัฐ พงษ์ธเนศภาคิน รายงาน